สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า ศาลรัฐธรรมนูญนั่นแหละ ท่านผู้ชมครับ การกระทำที่เข้าข่ายเป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หรือเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศโดยวิธีการซึ่งมิได้เป็นไปตามวิถีทางที่บัญญัติไว้ ในรัฐธรรมนูญนี้ ตามมาตรา หกสิบแปด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั้น เป็นองค์ประกอบการกระทำความผิดในฐานเดียวกันกับประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งหนึ่งสาม ซึ่งบัญญัติว่า ผู้ใดใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย เพื่อล้มล้างหรือเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญ ล้มล้างอำนาจนิติบัญญัติ อำนาจบริหารหรืออำนาจตุลาการแห่งรัฐธรรมนูญ หรือให้ใช้อำนาจดังกล่าวแล้วไม่ได้ ผู้นั้นกระทำความผิดฐานเป็นกบฏต้องระวางโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต เพราะในขณะที่วรรคสองของมาตรา หกสิบแปด เปิดช่องให้ผู้ทราบการกระทำ มีสิทธิเสนอเรื่องให้อัยการสูงสุดตรวจสอบข้อเท็จจริง และยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งการให้เลิกการกระทำดังกล่าวนั้น ข้อความตอนท้ายของวรรคดังกล่าวก็ระบุไว้ชัดว่า ทั้งนี้ไม่กระทบกระเทือนการดำเนินคดีอาญาต่อผู้กระทำการดังกล่าว แสดงให้เห็นว่าการดำเนินการของศาลรัฐธรรมนูญตามมาตรา หกสิบแปด วรรคสอง จะต้องดำเนินการควบคู่ไปกับการดำเนินคดีอาญา หรือในทางกลับกัน การดำเนินการเอาผิดตามมาตรา หกสิบแปด จะมีขึ้นไม่ได้ หากไม่มีการกระทำของผู้ถูกกล่าวหา อันเข้าองค์ประกอบของการกระทำความผิดตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสาม ของประมวลกฎหมายอาญา แต่โดยข้อเท็จจริงในกรณีที่มีการกล่าวหาว่า รัฐสภาทำการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตรา สองเก้าหนึ่ง เป็นการล้มล้างการปกครองตามมาตรา หกสิบแปด นี้ ผู้ร้องทั้งห้าราย มิได้อ้างหรือนำเอาพฤติการหรือการกระทำที่เข้าองค์ประกอบดังกล่าวมายื่นร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเลย แต่ไปอ้างหรือนำเอากระบวนการตามมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญ ที่ให้สสและสวในฐานะสมาชิกรัฐสภาได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้แทนปวงชนชาวไทย ตามอำนาจหน้าที่ที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญทุกประการ มาเป็นสาระสำคัญในการร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อทำการไต่สวนและเอาผิดต่อคณะรัฐมนตรีสสและสว ทั้งนี้โดยนอกจากจะไม่ร้องผ่านอัยการสูงสุดแล้ว ผู้ถูกร้องคือคณะรัฐมนตรีสส และสว ก็ไม่ใช่บุคคลหรือพรรคการเมืองตามเงื่อนไขที่บัญญัติไว้ในมาตรา หกสิบแปด วรรคสองอีกต่างหาก ท่านผู้ชมครับ ในกรณีนี้จึงกล่าวสรุปได้ง่ายๆว่า ผู้ร้องไม่มีสิทธิ์ร้อง และผู้รับก็ไม่มีสิทธิ์รับ ดังนั้นการที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาว่า ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจรับคำร้องที่ผู้ร้องทั้งห้าราย ได้ยื่นร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญโดยตรง จึงเป็นการกระทำที่เข้าข่ายละเมิดบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเสียเอง หรืออีกนัยหนึ่งเท่ากับเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญโดยพลการและโดยไม่ผ่านกระบวนการตามมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญ อันเป็นการกระทำที่เข้าข่ายจงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย อันเป็นความผิดตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ ของรัฐธรรมนูญ ซึ่งมีโทษถึงขั้นถูกถอดถอนออกจากตำแหน่งและถูกฟ้องคดีต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นอกจากนั้น ยังเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดอีกด้วย ยิ่งกว่านั้นการที่ศาลรัฐธรรมนูญออกคำสั่งให้รัฐสภาชะลอการลงมติในวาระสามไว้ก่อนจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย และยังสั่งให้คณะรัฐมนตรีและสมาชิกรัฐสภา ที่มีส่วนร่วมในการเสนอและพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา สองเก้าหนึ่ง ไปรับการไต่สวน และชี้แจงต่อหน้าศาลรัฐธรรมนูญในฐานะผู้ถูกร้องนั้นเข้าข่ายใช้อำนาจก้าวล่วงฝ่ายนิติบัญญัติและขัดขวางกระบวนการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญของรัฐสภา ซึ่งเป็นการกระทำหรือความพยายามกระทำการอันเป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตราสองและมาตราสามอย่างชัดแจ้ง ทั้งนี้เพราะมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญ คือส่วนหนึ่งของการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตราสองที่บัญญัติว่า ประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และมาตราสามที่บัญญัติว่า อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุขทรงใช้อำนาจนั้นทางรัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาลตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้ เพราะฉะนั้นการสั่งให้รัฐสภาชะลอการพิจารณา ลงมติในวาระสามของร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา สองเก้า หนึ่ง จึงเป็นความพยายามล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในส่วนที่เกี่ยวกับกระบวนการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตรา สองเก้าหนึ่ง และในส่วนที่ศาลรัฐธรรมนูญไปก้าวล่วงอำนาจอธิปไตยของปวงชนชาวไทยที่มอบให้คณะรัฐมนตรีซึ่งเป็นฝ่ายบริหารและมอบให้รัฐสภาซึ่งเป็นฝ่ายนิติบัญญัติเป็นผู้ดำเนินการ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าศาลรัฐธรรมนูญนั่นแหละก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ